Mom ก็ตรอมใจเรื่องลูกชายตัวแสบคนเดียวมาเรื้อรังนานมาก ทั้งที่คุณแม่ก็พยายามทำใจทุกอย่างนะคะ แต่เนื่องจากมีลูกคนเดียว เขา เป็นคนที่เปราะบางในแง่ไปเชื่อฝ่ายตรงข้ามกับคุณแม่ปั่นหัวยูเซียมทำให้แม่ลูกแตกแยกกัน แล้วก็แม่ก็ตรอมใจเรื้อรังมาจนทุกวันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าพระคุณเจ้าจะเมตตาแนะนำยังไง แล้วก็ลูกชายคนเดียวตอนนี้ก็เพิ่งครบ24นะคะ ไม่เจอกัน7 ปีแล้ว เขา จะทำยังไงให้ ถ้าเกิดมีอาสาสมัครหรือจิตอาสาไปช่วยดึงสติเขาให้กลับมารักห่วงแม่ได้ ก็อยากจะขอคำชี้แนะจากคุณเจ้า ช่วยเมตตาชี้แนะทั้งแม่ทั้งลูกด้วยค่ะกราบขอบพระคุณ
เขาทำอะไรกับแม่ไม่ดี
คือเนื่องจาก เด็กวัยรุ่นมันเป็นสังคมวัตถุนิยมใช่ไหมคะ ตั้งแต่ก็สอบติดวิศวะจุฬาเขาก็เป็นวัวลืมตีนไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้าน แล้วคุณแม่ก็ถูกพวกฝ่ายตรงข้ามที่เคยมีปัญหากันมาเรื้อรังนานแล้วว่าก็ปั่นหัวเด็กแล้วก็ละเมิดอำนาจการปกครองบุตร ของแม่ให้เขาไปอยู่ในอาณาจักรของพวกที่เขามีอำนาจนะคะจนทุกวันนี้7 ปีแล้วคุณแม่ยังไม่เจอหน้าลูกเลย ก็เป็นคุณแม่ที่ทุ่มเทมาสุดชีวิตค่ะ ก็ไม่รู้จะทำใจยังไง เพราะทุกวันนี้ก็ยังยึดติดตรอมใจหนักมาก ก็พยายามหาทาง เพื่อจะให้หลุดพ้น จากทุกข์ตรอมใจเนี้ยค่ะกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะ
นั่นคือสิ่งที่แม่มองใช่ไหม คือสิ่งที่แม่มองกับสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เรามองกับสิ่งที่เขาเป็นเขาเป็นอย่างนั้น คือพระอาจารย์อยากให้มองอย่างนี้ว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่นำพา มาสู่ความเป็นแบบนี้ที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้หรือเป็นชีวิตแบบนี้ การที่ทุกคนเป็นแบบนี้แม้แต่ตัวเราเป็นแบบนี้ลูกเป็นแบบนี้มันมีที่มา ของการเป็นแบบนี้ที่สืบมาอยู่ ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเบื้องหลังของชีวิตของเราทั้งหมดมันมีกรรมเป็นผู้กำหนด การที่มันมีกรรมเป็นการกำหนดเนี่ยเบื้องหลังของชีวิตเราทุกชีวิตอยู่เนี่ยการแสดงออกของชีวิตของแต่ละชีวิตมันเป็นการแสดงออกผ่านระบบของกรรมกรรม อันนี้พระอาจารย์ไม่ได้บอกให้โทษกรรมนะแต่พระอาจารย์อยากให้เรียนรู้เหตุปัจจัยว่า เมื่อมันมีกรรมเป็นตัวกำหนดอย่างนี้อยู่ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนทุกคนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดทุกคนมีกรรมเป็นผู้ติดตามทุกคนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ลูกเขามีกรรมเป็นของเขาเรามีกรรมเป็นของเรา ทั้งลูกและเราที่มาเกิดร่วมกันมีกรรมเป็นแดนเกิด เขาเรียกว่ากรรมสัมภาวะ กรรมที่นำมาสู่การเกิดร่วมกัน แต่เราจะได้รับผลวิบากกรรมด้านไหนนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีกรรมนำมาอย่างนี้ จะทำยังไงที่เราจะไม่สร้างกรรมนั้นต่อจากกรรมเดิม ที่กำลังเกิดขึ้น การที่เรามาเรียนรู้และทำความเข้าใจในระบบของกรรม เพื่อที่เราจะสร้างกรรมใหม่ การที่เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วเริ่มตรอมใจตัวเองแล้วเป็นทุกข์อยู่ในเวลานี้เนี่ย นั่นหมายถึงว่าเขา ไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่เราสร้างความทุกข์บนชีวิตของเขา ที่เราต้องการอยากให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้วการที่เรายังมีความทุกข์อยู่ แล้วลูกเนี่ย เราอาจจะมองว่าภาพที่เรามองนะมองว่าคนนั้นคนนี้ชักจูงเขาไป แต่เราไม่ได้มองว่ามันคือการตัดสินใจของเขาด้วยในส่วน ที่เขาตัดสินใจในแบบนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีการศึกษานะเขาก็จบการศึกษามาดี ฉะนั้นมันอาจจะมีภาวะกรรมบางอย่างที่ชักจูงไปในรูปลักษณ์แบบนั้น แต่พระอาจารย์ก็เชื่อว่ากรรมมันก็มีวันสิ้นสุดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะไม่สิ้นสุด ถ้าหากเขามีกรรมดีของเขามาแต่ปางก่อน เขาก็จะได้รับผลดีของเขาเอง ถ้าหากเขามีกรรมไม่ดีมาแต่ปางก่อน เราต้องการเปลี่ยนแปลงกรรมเขาอย่างไรก็ตาม เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนแปลงกรรมของใครได้พุทธองค์ก็ไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงกรรมของเราได้ ถ้าเราไม่สร้างกรรมใหม่โดยการฟังและศึกษาธรรมคำสอนของพระองค์และเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เราเอาชีวิตของเราเนี่ยไปจมปลักอยู่กับ วิถีชีวิตที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการในตัวของลูกเนี่ย แล้วเราก็เอาความทุกข์นี้ที่เราสร้างขึ้นมาเอง อันนี้คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะความทุกข์เนี่ย มา ครอบงำตัวเราเอง ฉะนั้นเมื่อเราสร้างขึ้นมาเองได้เราต้องแก้มันด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงที่ลูก เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ทุกข์เกิดขึ้นที่เราเหตุของทุกข์เกิดขึ้นที่เราการดับทุกข์ต้องดับที่เรา ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติในการดับทุกข์เบื้องต้น ยึดพึ่งพระรัตนตรัยให้ได้ก่อน ขอแนะนำพระรัตนตรัยนะพุทโธเมนะโสธัมโมเมนะโสสังโฆเมนะโสระลึกย้ำย้ำซ้ำๆสิ่งที่เราควรจะทำกับลูกได้คือ ตั้งจิตอนุเคราะห์บุตรด้วยน้ำใจอันงามอยู่เสมอ ด้วยกระแสของจิตที่เป็นพระรัตนตรัยนี่นะเพราะถ้าใจเรายังมีความทุกข์อยู่เนี่ย แล้วลูกเขาก็มีความทุกข์ของเขาอยู่ทุกข์กับทุกข์มันพึ่งพากันไม่ได้ มันช่วยเหลือกันไม่ได้ มันแผ่ไปหากันไม่ได้ แต่ต้องทำจิตของเราให้เป็นกุศลก่อนระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อน เมื่อเราระลึกถึงพระรัตนตรัยได้แล้วเนี่ยค่อยตั้งจิตอนุเคราะห์บุตรด้วยน้ำใจอันงามเนี่ยด้วยน้ำใจอันงามคือจิตที่เป็นกุศลคือว่าขอให้บุตรเราจง เจริญขอให้บุตรเราจงอย่าได้ถึงความเสื่อมขอให้บุตรเราจงได้พบกับกัลยาณมิตรขอให้บุตรเราจงได้มีทางออกจากสิ่งที่มันไม่ดี ในสิ่งที่เขากำลังประสบอยู่ขอให้บุตรเราได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆขอให้เราบุตรเราได้พ้นจากอันตราย ตั้งจิตด้วยอนุเคราะห์บุตรด้วยน้ำใจอันงามอย่างนี้นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ อยู่ในพระสูตรด้วยนะสูตรเนี่ยอยู่เสมอ เมื่อ มารดาตั้ง จิต ด้วยน้ำใจอันงามต่อบุตรอย่างนี้เสมอ โอกาสที่ทำให้จิตของเรากระแสจิตของเราเนี่ย เชื่อมโยงไปถึงลูกและเปลี่ยนแปลงภาวะความรู้สึกในตัวเขาได้ อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยกระแสแห่งกุศลเพราะว่าระหว่างความเชื่อมโยงระหว่างจิตของแม่กับลูกเนี่ยมันถึงกันได้ ฝากไว้ตรงนี้